Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สิบ อันดับตัวละคร ห้า ดาวที่คนนิยมใช้มากที่สุด ที่เป็นตัว top meta ใน Abyss ปัจจุบันนะฮะ และแน่นอนว่าข้อมูลที่เรานำมาไม่ได้เอาตามความรู้สึกของเราแต่อย่างใด แต่อ้างอิงตามสถิติของเซิร์ฟจีนที่มีผู้เข้าร่วมถึง สองแสน กว่าคน เพราะพวกเขาเนี่ยนิยมใช้ตัวละครมากที่สุด ฟังแล้วเนี่ยตรงแน่นอนเนื่องจากกลุ่มตัวอย่างใหญ่มาก และต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยก็มีหลายตัวที่ผิดคาด คือไม่นึกว่าจะมาติดอยู่ในสิบอันดับนี้ หรือคิดว่าจะติดแต่ไม่ติดก็มีเช่นกัน และหมายเหตุก็คือเราไม่ได้นับตัวสี่ดาวเพราะว่ามันมีอยู่ไม่กี่ตัวนะ และเป็นหน้าเดิมซะด้วย คือเฉลยเลยแล้วกันใน สิบ ตัว ห้า ดาวเนี่ยมันมีตัวสี่ดาวแทรกอยู่ สอง ตัวนะแต่ว่าไม่ได้ใส่มาก็ลองทายดูได้ว่าเป็นตัวไหนนั่นเองนะว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าตัว ห้า ดาวที่คนนิยมใช้มากที่สุดมีตัวไหนบ้างนะซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยต้องมีใช้อย่างน้อยเนี่ยสัก สี่ ตัวใน สิบ ตัวนี้อย่างแน่นอนในการเคลียร์ Abyss รอบนี้นะฮะและก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ก่อนแล้วกด subscribe ช่องเรากดเพลย์กันเอาไว้แล้วก็สุดท้ายขอฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ
Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าที่อันดับที่ สิบ ซึ่งก็คือพี่แต้ม Alhaitham ตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุไม้ที่คนนิยมใช้มากที่สุด เป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดตั้งแต่เข้าเกมมา คือนอกจากจะหล่อกล้ามโตแล้วเนี่ยยังเก่งด้วยนะคุ้มค่ามากๆนะฮะ ด้วยความที่ Alhaitham เป็นตัวละครที่ทำปฏิกิริยาได้รัวมากๆ ก็คือการทำงาน ไอ ซี ดี ของพี่แกมันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา และมีแหล่งในการติดปฏิกิริยาเยอะมากๆนะครับ ทั้งโจมตีธรรมดาชาร์จตี skill ท่า skill ไม้ตายเสกกระจกนะฮะ และตัวธาตุไม้เนี่ยมันเน้นทำปฏิกิริยาอยู่แล้ว ยิ่งเกิดบ่อยเหมือนยิ่งแรง พี่แต้มเนี่ยตอนนี้เป็นที่นิยมสุดๆในการเป็นตัวหลักของธาตุไม้นะฮะแต่เอาตรงๆนะ มันก็ไม่มีตัวอื่นแล้วเปล่าวะ <laughs> พอมานึกดูตัวธาตุไม้ที่เป็นตัวยืนจริงๆ damage จริงๆเนี่ย มันแทบไม่มีตัวอื่นแล้วนะเอาจริงๆมีพี่ติ๊กนารีตัวหนึ่งแต่ว่าพี่ติ๊กเนี่ยไม่ต้องยืนนานเหมือนพี่แต้มก็ได้นะ แต่พี่ติ๊กก็ฮิตนะเอาจริงๆแต่ไม่ได้ติดในสิบอันดับนี้นะครับ ทีมที่คนหยิบ Alhaitham ไปลง Abyss ก็คือทีม Quick Bloom ที่ประกอบไปด้วยซิงชิว ชิโนบุ Nahida และ Alhaitham ทีมนี้คือเล่นง่าย damage แรง เป็นทีม top tier ในการเคลียร์ Abyss เลยนะ อันดับที่สี่เลยทีเดียว โดยความเก่งความหล่อขาดขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจว่ามีคนใช้พี่แต้มใน Abyss เนี่ยถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ไปต่อที่อันดับที่ เก้า ก็คือ raiden shogun เทพสายฟ้าของเรานั่นเองนะ อันดับไม่มากกว่านี้นะ เออทำไมไรเดนถึงอยู่อันดับนี้ใน Abyss รอบนี้ เนื่องจากว่า raiden shogun ไม่ใช่ตัว support แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเทพคนอื่น แต่เป็นกึ่ง support กึ่ง ดี พี เอส มากกว่า ทีมการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างเฉพาะทางด้วย ไม่เหมือนตัวละครเทพคนอื่นที่จะเห็นในอันดับถัดไปที่โอ้โหมันค่อนข้างยืดหยุ่นกว่า raiden shogun มากๆนะฮะ ความนิยมเนี่ยก็เลยค่อนข้างห่างจากเทพคนอื่นๆ แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความแรงความโหดของทีมถ้าเกิดมันเล่นได้โอ้โหมันโหดมาก อันดับเนี่ยก็มักจะติดอยู่ top สิบ ตลอดเมื่อลงไปมากกว่านี้ เพราะเขาแรงจริงนะด้วยกลุ่มดาว ซี สอง นี่แหละทำให้ raiden shogun โอ้โหขี้โกงมากๆ ไม่มีทางตก meta แน่นอน และทีมที่นิยมสองทีมหลักๆก็คือทีม Raiden Hyper Carry กับ Raiden National เนอะซึ่งสองทีมเนี้ยมันโคตรโหดอยู่แล้ว แต่บางทีเนี่ยก็โดนมอนแกงนิดหน่อยเช่น มันจะมีรอบหนึ่งที่ Abyss เอานกสายฟ้ามาคือไรเดนคือตีไม่ได้เลยนะ แล้วรอบนี้ก็เช่นกันคือไอ้พวกหนอนมุดขึ้นมุดลงเนี่ยทีม National ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื่องจากว่าถ้าเรากด burst แล้ว timing มันไม่ดีไอ้มันมุดหายไปพอดีเนี่ยมันหนึ่งคือมันไม่ได้พลังงานคืนมาแล้ว damage ก็หายไปต้องมานั่งเก็บพลังงานใหม่ด้วยนะไอ้ Abyss หนอนรอบเนี้ยโอ้โหพูดไปก็แกงหลายตัวเลยนะไม่ใช่แค่ไรเดนนะ <laughs> แล้วรอบนี้ครับจำนวนคนที่หยิบ raiden shogun มาใช้เนี่ยก็คือประมาณ สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าไอตัวบอสหนอนๆเนี่ยมันแกงบางตัวแต่มันก็ทำให้บางตัวเนี่ยเก่งขึ้นอย่างเช่น ตัวนี้เลยอันดับที่ แปด Yae Miko นั่นเองนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนื่องจากอันดับเนี่ยแซงอะไรได้ขึ้นมาด้วย และ patch ที่แล้วเนี่ยอันดับไม่ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะแต่บีรอบนี้เนี่ยคนหยิบมาใช้เยอะมากๆ เนื่องจาก Yae Miko เป็นป้อมปืน auto ไฟฟ้านั่นเองนะและตอนนี้เนี่ยเทียบกับตอนแรกที่ถูกปล่อยออกมายาเอะเนี่ยคือมาไกลมากแทบเป็นคนละตัวเลยหลังจากมีธาตุไม้เข้ามา เป็นตัวละครที่เล่นง่ายสุดๆนะแค่ออกมาเต้นนะแล้วก็สลับกลับไปอ่ะแน่นอนเสียเวลาเต้นนิดหน่อยไม่เป็นไรและเก่งมากแรงด้วย แต่แน่นอนก็มีเงื่อนไขคือด้วยความที่เก่งพอธาตุไม้เนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของช่วงนี้ Yae Miko ก็ต้องเอาไปเล่นกับธาตุไม้เท่านั้น และยิ่งถ้าคู่กับ Nahida นะโอ้โหเหมาะเลย god นะฮะใน Abyss เนี่ย Yae Miko รอบนี้เล่นง่ายมาก ทีมตัวอย่างเช่น zhongli ฟิชเชลยาเอะ Nahida คือจะเป็นทีมทำปฏิกิริยากระตุ้นทั่วไปเลยเป็นไฟฟ้ากับไม้สองธาตุนี้พอนะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเต้นๆกด ulti สลับตัวแค่เนี้ยมอนตายหมดแล้ว และความเจ๋งของตี้นี้คือมอนเยอะก็ไม่หวั่นมอนเดี่ยวก็ได้นะคือต่อให้เป็น Abyss ด้านบนอา Nahida ถ่ายรูปทุกตัว Yae ผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงติด trigger ใส่ทุกตัว damage แป๊บเดียวตาย หรือแม้จะเป็นบอสที่มุดดินขึ้นลงเนี่ยแต่ด้วยความที่ตี้ได้ damage มันต่อเนื่องไงยาเอะก็ cooldown น้อยก็แค่ไปตั้งเสาใหม่นี้หน่อยก็ได้ Nahida ก็ล็อกเป้าอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยกับเวลามันบอสมันมุดดินนะฮะ อีกทีมหนึ่งที่เป็นทีม top tier เลยก็คือยาเอะ zhongli ทินารี Nahida ก็เป็นทีมที่คนใช้เคลียร์ Abyss มากสุดในเกมอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ นี่แหละความหุ้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งของ Yae Miko ในรอบนี้ คนนิยมหยิบมาเล่นใน Abyss ถึง สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว มากกว่า raiden shogun อีกนะฮะ และอันดับที่ เจ็ด ก็เป็นตัวละครที่หุ้นขึ้นมาไม่นานเช่นกัน ก็คือหมอไป Baizhu นะ เป็นตัวละครที่เราเคยพูดถึงในคลิปตัวละครหุ้นขึ้น และ patch นี้ก็ยังคงขึ้นอยู่ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆขี้โกงไปแล้วนะ เนื่องจากเป็นตัวธาตุไม้ที่สร้างโล่ได้ฮิวหมู่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าการใส่หมอ Baizhu ลงมาในทีมเนี่ยมันคุ้มค่ากับสล็อตที่เสียไปมากๆ แทนที่จะใส่ตัวโล่ตัวฮิวเนี่ยพอใส่หมอไปเข้าไปตัวเดียวคือครบทุกอย่าง แถมแปะไม้ได้ด้วยนะเพราะเป็นตัวสื่อเวทนะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือหมอไปเนี่ยเป็นตัวละครที่จะบอกว่าเกาะอีกตัวดังก็ว่าได้นะ เพราะตัวละครจริงๆแล้วเนี่ยที่ทำให้หมอไปเนี่ยหุ้นขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยก็คือ Furina นั่นเองนะอ่าผมใบให้ว่า Furina เนี่ยอยู่อันดับด้านบน แต่ยังไม่บอกว่าเท่าไหร่นะเพราะ Furina เนี่ยโอ้โหโคตรโหดโคตรเทพนะแล้วหมอไปเป็นหนึ่งในตัวที่เล่นคู่ Furina ได้ดีที่สุดแล้ว ก็นี่แหละทำให้มีคนเล่นหมอไปใน Abyss เนี่ยถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ไปต่ออันดับที่ หก เลยนะครับก็คือ Yelan ครับตัวละครแปะน้ำสุดโหดที่มาพร้อมกับการทำ damage ที่รุนแรงและ buff เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะฮะเอาไปเล่นกับทีมไหนได้คือโหดหมด แล้วจริงๆอ่ะถ้าทุกทีมในเกมนี้เนี่ยมันต้องการท่าน้ำอยู่แล้วนะซึ่ง Yelan เนี่ย perfect เลยแปะน้ำอย่างรัวทำ damage แรง buff ทีมถ้าไม่ตายนี่คือวนตลอดเวลาได้เลยนะถ้าดีพลังงานถึง หรือคือก็ใส่ธนูฟาวเนียนได้อย่างลื่นไหลมากๆฟื้นพลังงานให้กับตัวเองแล้วแจกพลังงานเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย เป็นแบบทั้ง damage ทั้ง support ในตัวเดียวกันตัวแปะธาตุอีกโอ้โหอะไรเนี่ยและในตอนนี้วันที่อัดคลิปนี้เนี่ยจำนวนคนที่หยิบ Yelan มาใช้งานตอนนี้แซงซิงชิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และทีมที่มี Yelan ใช้อยู่เนี่ยเป็นทีมที่คนนิยมใช้เป็นอันดับที่สองในบรรดาทีมทั้งหมดด้วยนะใน Abyss นะ ก็คือทีมที่มี Yelan Nahida ชิโนบุ และซิงชิว ซึ่งทีมนี้เนี่ยโอ้โหเจอมอนตัวไหนได้หมดเลยนะมอนละลายหายอย่างไว ใครไม่เคยลองเล่นทีมนี้เนี่ยไปลองเล่นกันได้โหดแน่นอน โดยเหตุผลทั้งหมดที่ว่าวันนี้เนี่ยทำให้ Yelan ถูกคนหยิบไปใช้งานถึง หกสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ วงเล็บต้องบอกก่อนว่าซิงชิวเนี่ยก็ยังมีคนใช้อยู่เยอะมากเช่นกันนะ ถ้า list นี้มีตัวละครสี่ดาวอยู่ด้วยเนี่ยซิงชิวจะติดหนึ่งในสิบนะแล้วก็ถีบอันดับที่สิบลงไปเลยนะฮะ มาถึงอันดับที่ห้านะก็คือ zhongli นั่นเองตัวละครตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะไม่ว่าทางเกมจะ nerf ด้วยการปล่อยมอนหมามาหรือมอนที่เป็น anti โล่ก็ไม่สามารถเอาตัวละครตัวนี้ลงจาก meta ไปได้เอาจริง Abyss รอบนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีตัวที่ anti โล่ด้วยแหละยิ่ง Abyss ที่เป็นบอสเดียวๆอย่างเงี้ยโอ้โหมี zhongli ในทีม chill นะบอกเลยสบายใจไม่ต้องคอยหลบมอนไม่ต้องกลัวมอนซักกระเด็นและโล่ zhongli เนี่ยมันยังมีลดต้านทานธาตุทั้งหมดด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยคือไม่ไม่รู้สึกเปลืองเฮ้ยใส่ zhongli ไปใส่ตัว buff ดีกว่าไหมอย่างน้อยเนี่ย zhongli มันก็ buff ทีมทางอ้อมได้นะประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ zhongli คือท่าไม้ตายที่มันสามารถหยุดมอนได้ด้วยเอาไว้ทำให้มอนอยู่กับที่ทำให้เราใช้ท่าไม้ตายของตัวละครอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะคือแค่โล่เนี่ยก็พอแล้วเอาจริงๆนะคือผมเวลาผมเล่น zhongli ผมก็บางทีก็ไม่ได้กดท่าไม้ตายด้วยซ้ำถ้าเวลาเจอบอสอะเพราะบอสมันไม่แข็งแล้ว damage ก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นถ้าเราปั้นเลือดเยอะๆเลยนะก็แค่เปิดโล่อย่างเดียวก็พอแล้วนะก็แค่นี้เนี่ยคนก็หยิบมาใช้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เดินทางขึ้นมาถึงอันดับที่สี่นะตัวนี้คือไม่แปลกใจเลยมันต้องติดอยู่แถวๆนี้แน่นอนก็คือ Nahida นั่นเองนะฮะเพราะเอาจริงๆตอนนี้เนี่ย Nahida ก็ยังคงเป็นตัวแปะไม้ที่ดีสุดในเกมใช้คำว่าตัวเดียวเลยก็ได้เพราะดูแล้วเนี่ยตัวอื่นเนี่ยอัตราการแปะไม้ไม่ได้ใกล้เคียงกับ Nahida เลยนะตอนนี้ทุกวันเนี่ย ไอ ดี ที่ไม่มี Nahida กับ ไอ ดี ที่มีเนี่ยเวลาเล่นตีธาตุไม้ต่างกันแบบชัดเจนมากๆนะฮะเป็นโคตรหัวใจหลักที่ไม่มีใครแทนได้เลยของทีมธาตุไม้แปะดีนานสุดในเกม damage ก็แรงแถมแปะได้หลายตัวพร้อมกันแบบไม่มีระยะทางเป็นข้อจำกัดด้วยทีมที่มี Nahida อยู่ในทีมเนี่ยเป็นทีมที่คนนิยมใช้ติดอันดับหนึ่งและอันดับสองเลยนะก็คือทีมที่พูดไปของยาเอะและของ Yelan ด้วยก็คือการันตีสุดๆว่า Nahida เนี่ยคนนิยมใช้มากๆนะคือผมเองก็ใช้ทุกรอบอะเพราะตัวมันมันคือมันไม่ใช่แค่โกงแรงแต่มันเล่นง่ายสะดวกมากๆด้วยไงเพราะฉะนั้นไม่มีทางตก meta เร็วๆนี้แน่นอนนะถ้าเกมไม่ออกตัวธาตุไม้มาซึ่งไม่น่าจะมีทางมีเพราะอะไรเพราะถ้า Nahida ตก meta เนี่ยแปลว่าธาตุไม้ทั้งธาตุทุกตัวที่เป็นสีเขียวอะร่วงหมดเลยนะ แล้วนอกจากนี้เนี่ย Nahida ยังเป็นตัวที่เปิดกลุ่มดาวคุ้มมากเพราะว่า ซี สอง Nahida เนี่ยโหดมากๆพวกกลุ่มดาวเนี่ยสังเกตว่ากลุ่มดาวของเทพเนี่ยหลังๆเนี่ยคุ้มทุกตัวนะ Raiden ซี สอง Nahida ซี สอง แล้วก็แน่นอน Furina ซี สอง ด้วยนะอย่าง Nahida ซี สอง ใน damage อย่างแรงนะใครสงสารมอนกลัวมอนตายไปบอกเลยไม่ต้องเปิดใช้แค่ ซี ศูนย์ ก็โหดแล้วแหละแล้วมันทำให้ Nahida เนี่ยเติม damage จากนอกสนามได้อย่างหูยคือ ซี สอง มาตัวอย่างไรเดนเนี่ยมันต้องตีเองไงถูกไหมแต่ Nahida เนี่ยเป็น ซี สอง ที่เอาตัวอื่นมาเล่นเนี่ยมันก็ยิ่งแรงขึ้นทวีคูณขึ้นไปอู้ไม่รู้จะโวยไงแล้วเพราะฉะนั้น Nahida เนี่ยก็คนนิยมเล่นสุดๆไปเลยมีคนหยิบไปใช้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ มาถึงอันดับที่สามของเราแล้วนะอ่ะผมจะหยุดสักครู่ให้ทุกคนทายกันว่า top สามมีตัวไหนบ้างนั่นเองนะฮะโอเคจะได้ไม่ได้เป็นการดูไปเรื่อยๆอ่ะแต่มันก็เหลือไม่กี่ตัวละตอนนี้เนี่ยมาเริ่มเลยแล้วกันอันดับที่สามของเราในคลิปนี้ก็คือ Kazuha นั่นเองนะอีกหนึ่งตัวละครหน้าเก่าที่เราเห็นชินตาเอาจริง Kazuha เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่เก่าที่สุดในทั้งหมดตรงนี้นะอาจจะเป็น zhongli ตัวหนึ่ง zhongli ก็เก่าเหมือนกันแต่ Kazuha เนี่ยเยอะกว่า zhongli และอยู่ด้านบนใน tier list แทบจะทุกอย่างของเกมนี้เนี่ยมานานมากแล้วนะเอาจริงรอบนี้เนี่ยยิ่งหลังๆมาใน Kazuha นี่คือมีความ drop ด้วยซ้ำนะเพราะ Kazuha เนี่ยมัน buff ธาตุไม้ไม่ได้ธาตุไม้มันไม่สามารถติดลมได้ไงทีมก็ได้ถูกจำกัดไปแต่ว่าก็ยังอันดับเยอะกว่า Nahida อีกอะโอ้โห บ้าบอมาก เพราะว่ามัน buff สารพัดจริงๆ และความสามารถในการรวบมอน Kazuha นี่ผมให้เป็นหนึ่งนะตอนนี้นะ คือสกิล E Kazuha นี่รวบมอนง่ายมาก รวบแล้ว buff ในสกิลเดียวกัน และทีมที่คนนิยมใช้ลง Abyss ส่วนใหญ่ถ้าถ้าตัดท่าไม้ไปเนาะที่เหลือเนี่ยจะมี Kazuha หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทีมอายากะแช่แข็ง ทีมชายเนชั่นแนลทีมไรเดน hyper carry หรือแม้แต่ทีมพี่ neuvillette นั่นเอง อันนี้คือทีมระดับ top สิบเลยนะ ทุกทีมมี Kazuha หมดเลย หลายๆคนก็น่าจะรู้ถึงความโกงของตัวละครตัวนี้อย่างดีแล้วนะครับ คนนิยมหยิบ Kazuha ไปใช้ใน Abyss รอบนี้ถึง เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ มาพบกับตัวละครอันดับที่สองนะบอกเลยอันดับที่หนึ่งกับสองเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถลากตัวอื่นขึ้นมาได้ด้วยนะทำให้ตัวอื่นฮีขึ้นมาด้วยเช่นกันเวลามันมาอยู่ในทีมของสองตัวนี้นะ อันดับที่สองครับก็คือพี่นิว neuvillette นั่นเองนะโอ้โหแน่นอนตัวนี้นะมันต้องมานะเรียกได้ว่าตั้งแต่พี่แกเข้าเกมมาในความนิยมนี่คือไม่ตกเลยเป็นตัว top tier มาตลอดตั้งแต่เข้าเกมมาเลย ซึ่งอย่างที่เราพูดไปในหลาย ๆ คลิปว่า neuvillette เป็นตัวละครที่ออกแบบมาดีเกินไปขี้โกงเกินไป damage แรงเล่นง่าย คือไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่ามันมันก็ตั้งใจแหละ เพราะว่ามันทำให้พี่นิวเนี่ยสะท้อนความเป็นมังกรวารีนั่นเองนะ ซึ่งเป็นตัวตนที่เหนือกว่าเทพอีกด้วยซ้ำในเกมนี้ มี heal ส่วนตัวด้วยประเด็น โอ้โห ไม่ต้องพึ่งตัว support บ้าบอมาก สิ่งที่คุณต้องทำเวลาเล่นพี่นิวคือกด E กด Q แล้วกดชาร์จตี แล้วก็เอาเลเซอร์จีมอน ซึ่งวงเล็บฟินมาก ฟินมากๆ ให้โดนหลายๆตัวแค่นี้ก็ตายหมดแล้วนะ เป็นตัวละครที่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆ และคือมันมี artifact ส่วนตัวมาอวยด้วยไง มี artifact เซตบวก crit rate อะไรเงี้ย อาวุธประจำตัวนี่ก็อวยเหลือเกิน stat เยอะมาก แถมเอา เอช พี มาเป็น damage ทำให้ไม่ต้องปั้น attack และความประทับใจคือ damage เดียว damage หมู่ไม่ใช่ปัญหา คือเลเซอร์มันค่อนข้างใหญ่ มันจี่โดนมอนหลายตัวพร้อมกันได้นะ เพียงแค่เราก็เดินเดินหน่อยลากมันมาอยู่ในแนวเดียวกันอย่างเงี้ย และสามารถเล็งลอยขึ้นฟ้าได้ด้วย คือยิงโดนตัวที่บินได้ด้วยไม่ว่าจะบินอยู่สูงขนาดไหน พี่นิวทุกวันนี้สามารถยิงโดนได้นะฮะ คือขออย่างเดียวอ่ะไม่เอา slime น้ำอ่ะที่เหลือ neuvillette สู้ได้หมด กลุ่มดาวไม่ต้องเปิดด้วย ซี ศูนย์ ก็โหด ซี หนึ่ง ก็คุ้มมากเช่นกันนะที่ทำให้โดนขัดลำบากขึ้นนะฮะ ส่วนทีมที่คนนิยมหยิบพี่นิวมาเล่นใน Abyss มากที่สุดตอนนี้ก็คือทีม Furina Kazuha Baizhu แล้วก็พี่นิวนั่นเอง นี่คือทีมที่ดีที่สุดแรงที่สุดเล่นง่ายที่สุดของ neuvillette สามารถเคลียร์ได้ทุกคอนเทนต์ในเกมนะฮะว่าลองเล่นกันได้แต่ทีมแอบแพงมากด้วยความโกงขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงนิยมหยิบไปเล่นใน Abyss ถึง เจ็ดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ และแล้วมาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะมี mention ไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะน่าจะรู้แล้วว่าเป็นตัวไหนเพราะเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะที่มันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละไม่มีที่อื่นให้อยู่แล้ว นั่นคือ Furina เทพน้ำของเรานั่นเองนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยสำหรับผมเกินคาดเหมือนกันนะว่า Furina เนี่ยติดอันดับหนึ่งเลยนะเนื่องจากตอนที่เห็น Furina เนี่ยโอเคมัน buff แรงมากแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขที่ต้องแบบพกตัว heal ไปด้วย ถ้าเป็น heal หมู่ยิ่งดีอย่างเงี้ยแต่ถ้าว่าเงื่อนไขนี้ทำอะไร Furina ไม่ได้เลย แถมทำให้ตัวละคร heal หมู่ตัวอื่น หุ้นขึ้นตามมาตามๆกันนะคือลากขึ้นมาหมดเลยนะบ้าบอจัดยอดการหยิบใช้งานใน Abyss เนี่ยของ Furina เนี่ยแซง Kazuha ไปสาม patch แล้วเรียกได้ว่าฮิตสุดๆนะฮะเป็นตัวละครที่ใส่ได้คือจะใช้คำว่าทุกทีมก็ไม่เชิงมันต้องมีตัว heal ไงแต่นั่นแหละมันดูเหมือนคุ้มค่าสุดๆที่จะใส่นะต้องบอกว่า Furina เนี่ยมีความใกล้เคียงกับ Kazuha มากๆในเรื่องของการ buff เพราะว่าปริมาณของการ buff เนี่ยใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การหยิบใช้งานของ Furina มันสูงกว่า Kazuha พอสมควร เนื่องจากมันสะดวกกว่านะ Kazuha เนี่ยเวลา buff เนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวออกมาปั่นลม ซึ่งระยะเวลาในการ buff ไม่ได้นานเท่า Furina Furina กด E ทีเดียวและถ้าไม่ตายเนี่ยถ้าไม่ตายก็อยู่นานมากแล้วนะ และ buff ทั้งทีมแถม buff แบบไม่จำกัดท่าด้วย Kazuha เนี่ย buff ได้ท่าเดียวคือท่าที่เราปั่นด้วยลมนั่นแหละ แต่ Furina คือ buff ทั้งทีมเลยแบบติดตัว ไม่ต้องมาลดต้านทานอะไรให้เสียเวลา และ damage ส่วนตัว Furina เนี่ยแน่นอนว่าแรงกว่า Kazuha ด้วยนะ มันเป็นตัว damage เสริมและเป็นตัว buff ในตัวเดียวกันนั่นเอง อย่างทีมพี่นิวที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะ มีพี่ neuvillette Kazuha และ Furina นะโอ้โหเอาจริง สาม ตัวนี้เนี่ยแล้วตัว heal แล้วได้ตัวหนึ่งซึ่งในที่นี้เขาใช้หมอไปเนี่ยคือโคตรบ้าบอนะคือแรงแน่นอนนะมัน buff สอง buff เข้าไปอ่ะคือความเจ๋งคือสองตัวเนี้ยมันไม่ต้องแยกกันอยู่ไง Furina กับ Kazuha มันอยู่ในตี้เดียวกันได้ โดยเฉพาะอยู่กับพี่นิวนั่นเองนะเนื่องจากมันไม่ต้องทำปฏิกิริยาอะไรเพิ่มเติม มีหมอไปมาช่วย trigger นิดหน่อยให้ buff พี่นิวให้แรงขึ้นนิดหน่อยก็เพียงพอแล้ว คือมอนเนบินี่น่าสงสารมากถ้าเจอแก๊งนี้เข้าไปนะ แล้วยิ่งเป็นทีมธาตุไม้เนี่ย Furina ก็เหนือกว่าตัว buff ธาตุลมทุกตัวคือ Furina สามารถ buff ธาตุไม้ได้ด้วย ซึ่งอย่าง Kazuha เนี่ย buff ได้แค่สี่ธาตุ buff ธาตุไม้ไม่ได้กระจายธาตุไม้ไม่ได้ Furina เนี่ยก็กด ulti แล้วทำให้เลือดเพิ่มหรือลดเนี่ยก็ได้โบนัสความเสียหายทุกธาตุแบบโคตรตึงมาแล้วนะนี่แหละก็สมกับเป็นตัวละครที่คนนิยมหยิบมาใช้มากที่สุดในเกมตอนนี้ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะทิ้งห่างอันดับที่สองไปพอสมควรเลยนะสำหรับ Furina สุดยอดไปเลยนะเทพน้ำของเรามงลง และนี่แหละก็คือ สิบ อันดับตัวละครห้าดาวที่คนนิยมใช้มากที่สุดใน Abyss รอบปัจจุบันนั่นเองนะคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ มีตัวละครไหนไม่ได้คิดว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ติดวะอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับผมแต่ Furina นี่เกินคาดนิดนึงนะตอนแรกน่าจะผมคิดว่าแบบเป็นพี่นิวหรือไม่ก็ Nahida เงี้ยโอ้โห Furina แซงแบบทิ้งโค้งไปเลยนะฮะใครที่ตัดสินใจเปิด Furina มาเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่ามากๆเช่น lakoi นั่นเองอ่าแต่ตัวละครที่ไม่ติดก็เป็นทั่วไปนะคือตัวเฉพาะทางอย่างเช่นเนเวียเนี่ยติดแป๊บเดียวเองเนเวียคือ Abyss ไวสั้นมากกับเซียนอยู่เนี่ยก็ยังไม่ติดนะสำหรับวันนี้ lakoi ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะฮะและมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากดูคลิปไหนเพิ่มเติมจากช่อง lakoi Play ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ lakoi ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย